กู่แก้วสี่ทิศ บ้านหว้าน ตำบลหว้านคำ อำเภอราษีไศล จังหวัดศรีสะเกษ กู่แก้วสี่ทิศหลังที่หนึ่ง เป็นโบราณสถานที่ใหญ่กว่าโบราณสถานอื่นๆ ลักษณะคล้ายเขาคลังนอกเมืองศรีเทพ ก่อด้วยอิฐเป็นเจดีย์ทรงสี่เหลี่ยม มีทางขึ้นสี่ทาง ตามทิศสี่ทิศ มีกำแพงแก้วล้อมรอบ มีทางขึ้นลงหนึ่งที่ ขนาดฐานโดยประมาณ ห้า เมตร นอกจากเจดีย์หรือกู่หลังที่หนึ่งแล้วลึกเข้าไปในป่ายังมีกู่น้อยและกู่ใหญ่อีกสองแห่ง กู่น้อยเป็นลักษณะเจดีย์เล็กๆทรงหกเหลี่ยม ในส่วนของกู่ใหญ่นั้นก่อด้วยอิฐสภาพสมบูรณ์ลักษณะเป็นเจดีย์สี่เหลี่ยมขนาด สามคูณสาม เมตร นั่นก็คือข้อมูลของกู่แก้วสี่ทิศ